อ๋อมะละกอ
มะลุงสุก
<laughs> มะละกอขี้ชะมด
เขาปิดแล้วทางเอาเข้า
น้ำเขากำลัง
เราต้องเข้าหรอมันตั้ง 20
ตอนนี้เขากำลังปรับปรุง
20ใช่ไหม
นี่ไงเราก็ถ่ายข้างบนนี้ก็ได้นี่ สวย ก็เขาก็เอาไว้ซื้อพันธุ์ดอกไม้เนาะ
อะไรเสียว แค่นี้เสียวแล้ว ปัดไปสกาย
นี่คือสวนดอกไม้ ของไร่กาแฟขี้ชะมด
ไม่ได้เอาโทรศัพท์มา
ค่าเข้าคนละ20 บาท
พ่อเหน่งนี่จะไปกัดปลา เพราะว่าพ่อเหน่งเลย จะทำหล่นเด้อ ห้ามทำหล่น
มันก็สวยนะ
กล้องหล่นบนหน้า
ไปเราจะไปต่อเราจะไปดูสวนสัตว์ จะไปดูเพื่อนข้าวหอม มีเพื่อนข้าวหอมกี่ตัว
อือฮึ
หนูฮิปโป หอมจะเอากี่คู่วันนี้
เอาสาม เกิน
เอาเงินมาหรือเปล่า เข้าสู่ เขตสวนสัตว์ ไงกระต่ายน้อยเอ่ย สองคนนั้นน่ะ รอคนอื่นก่อน มันมีแต่สีขาว
โอ้แม่
ตัวนี้นะคะ กระต่ายตัวใหญ่200กระต่ายตัวเล็ก150ดูตัวเล็ก มีแต่สีขาว
นั่นอะไรของตัวใหญ่
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ม้าเหรอ200
แต่ไม่ใช่
แพะมันอิ่มหรือยังเนี่ย
อีกแล้ว
เบาๆแม่น้องลิน ไหนน้องเอ๋ยไปไหนละ
หน้าวัดจันทร์
ตัวเล็กมันอิ่มแล้วมันไม่อยากกิน ตัวใหญ่เนี่ยมาให้ตัวใหญ่เนี่ยมันกิน
หลังแข้ง
มันจะชนเราไหม
อ่ะอ่ะอ่ะกินอ่ะ ถือเอา โอ้โหกัดลุน ทำไมมันหิวได้ตลอด
<laughs> มาหน่อย
นั่นน่ะสิ
มาหน่อย
มันจอมตะกะ
เนี่ยตัวนี้มันท่าทางแบบชน
เออให้มันดี
เอ้ยให้มันดีๆเดี๋ยวมันออกมาชนมึงนี่นะมันหิว
ตา
อย่ากินมือนะ อย่ากินมือนะ ยิ้มหวานหน่อย ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรเอ่ยอ่านดิ
อันนั้นอีน่า
อืม
คาปีปะ
ถ่ายรูปไหมถ่ายรูปไหมถ่ายรูปไหม <laughs> ยิ้มอีก เห็นฟันด้วย
ลิงจงเลง จงเล่งจะเต่งจับ
ถึงเพื่อนหอมยัง โคอาที
อุ้ยเคยเล่นนะเล่น
ดูดาบ
โอ้โห คูณอันนี้รักคูณอันนั้นรักคูณอันนั้นรัก
อันนี้รักคูณใช่เหรอ
และคูณและคูณมันดิสลี่เลยมันอยู่ในช่องดิสลี่ใช่ไหมพี่นิว
ตัวนี้น่ารักกว่าตัวนี้
น่ารักมากเลยอ่ะพี่นิว
อันนี้คือเมียแคทมาเมื่อกี้นี่สองตัวนั้นมันหยอกกัน อ้วนเนาะสองตัวนั้น ไก่ไล่นี่เอ้ย ไก่ต๊อกโซนแคทหรือแมวป่า
แมวซ้าย
แมวนอนไหน
แมวนอนแมวนอนแมวนอนแมวป่า
นี่เด้เนี่ยอันนี้มันอย่างวะเนี่ย
ไก่ต๊อกอันนี้อุ้ยเอ้ยไก่นี้ยิ่งสวย มีสีดำด้วยมันนี่
แมว
ไก่ชิงปี้น่ารัก แต่ก่อนมันมีแต่สีขาวเนาะมันนี่มันมีหลายสีละ
ได้เสือ
ม้ามาละเฮ้ยแมวนอนดูนะมีคนขี่ม้าด้วย ขี่ม้ารอบละ150 ดอกกุหลาบสวยต้นไม้สวยมาทีไรไม่เคยเบื่อว่าไงจิ้งจอกหูดำอยู่ในกรง
ทำไมหน้ามันไม่
ถ่ายไม่เห็นเลยไปต่อ มาดูลูกหมาน่ารักมาก เอาไหมเอ่ยเอาหมาอันนี้น่ารักกว่าอีก เอาหมาไปไล่กัดแมว
ทำไมมันผอมจัง
ก็มันเป็นหมาตาโต
ดูดิคือตัวละ3,000
เออ การนั้นของบาเบียวก็ นู่นมาเยอะแยะเลย เรา มาดูหนูฮิปโปกัน หนูฮิปโป
เขาเลิกขาย
เขาเลิกขายแล้วเหรอ
หนูฮิปโปกัน
เนี่ยมันก็ยังติดป้ายอยู่
ก็นั่นไงก็ตัวละ800ก็บอกแล้ว หนูฮิปโป ฮิปโปแคะน่ารักมากเลย อยากได้จังเลย
ฮิปโป
ตัวนี้มันตายแล้ว
มันนอนหายใจอยู่
<laughs>
กรงแม่อะไรกรง
อันนี้กรงตัวเมียนะเนี่ยมีลูกด้วยดูลูกกินนม
เลี้ยงลูกด้วยนม
ทำไมมันน่ารักจัง
ลูกกินนม น่ารักก็800เอาสิ
ได้กระต่าย
กระต่ายก็150
แต่ขนมเลยไม่ให้กิน
มีเงินแล้ว ซื้อไปเลย
กินขนม5 บาทยังว่า
Prairie dog ตัวนี้ฮิปโปแคะหรือหนูฮิปโป น่ารักมาก ไปต่อนะคะ อ๋อ ไก่ชุกกี้ ไก่ตีนโตนะคะมาดูไก่
กินไม่ลงหรอกขามัน
ตีนโต <laughs> ใครชอบขาไก่
ตีนไก่
ใครชอบกินขาไก่นี่รุ่นนี้
หอมชอบกินตีน
เหมือนมันเป็นขี้กาก
นี่
เฮ้ยแม่ทำไมเขาเปิดกรง
ตีนรุ่นนี้นะ
สายไหมไก่ตีนโต
อิ่ม
เป็นขี้กาก
ตีนเดียวอิ่มเป็นโรคเท้าช้างไก่
ดูสิงโต
อันนี้ไก่ชิคกี้น่ารักมากเลย
โตออกมาตัวแล้ว
แม่เขาเปิดสิงโตแล้ว
เออ ค่อยไปดู อันนี้ไก่ต๊อกนะคะ เราจะไปดูสิงโตก่อนนะคะ อันนี้หมาแคะ
สิงโต มาพี่ลูกมาพี่มาพี่
อันนี้ลูกไก่ อันนี้กรงเลี้ยงไก่ ไปดูสิงโต
แต่จริงๆตรงนี้เขาต้องใส่น้ำ
มันร้อนมันเลยไปหลบแดดอยู่ข้างล่าง มีใครเห็นบ้างไหมสิงโต อุ้ยอันนั้นตัวเมียอยู่ข้างบนตัวผู้อยู่ข้างล่างแอบหลบแดดอยู่ข้างล่าง
เรียกมันโอวัลตินเขาเลย
ตัว
โกโก้
โอวัลติน
นะ
สิงโตขาวนะคะ
เหม็นอะไรวะ
เป็นขี้อันนั้น
ดูไก่เป็นฟาร์มเลยนะคะด้านนู้น น้องบีมระวังตกเด้อ
มันร้อน เอาทรายวิ่งร้อน
ห้ามปีนรั้วเด็ดขาด บีมห้ามปีนรั้วเด็ดขาดอ่านป้ายหน่อย เดี๋ยว
สิงโตวิ่งเร็วก็แล้วก็กระโดด
ตอนกลางคืนมันค่อยมาดู
นอนทั้งวัน
เออ
มันวันนี้ไม่มีวันตาย นี้นะคะเราก็จะไปดูม้าลายกันต่อ ไร่กาแฟขี้ชะมดจังหวัดนครพนมเรามี สวนสัตว์มีสัตว์เริ่มเยอะแยะมากขึ้นแล้วนะคะ
สรุปมันคือตัวอะไรกันแน่
น่าจะมียีราฟ
ก็อาจจะเอามาก็ได้กุ๊กกุ๊กกักกักกักเนี่ย
ขาดยีราฟ ขาดยีราฟกับคิงคอง
ม้าลายมีตัวเดียวกับเอาม้า
พวกลิงพวกอะไร
มาเป็นเพื่อนมัน
อยากเห็นหมีแพนด้า
อันนี้รถรางก็มี ขึ้นรถรางก็คนละ10 บาทนะคะ
การคนมันเลยเข้าไปใน
นี่
มาแค่
เขาว่าม้าทำสมาธิ3ตัวนั้นชอบทำสมาธิ
สะดุด
กำลังจะไปทำสมาธิกัน อันนี้ใต้ต้นตะขบ เราจะมาดูม้าแคะกัน
ดีมากเลย เบิ่งขี้มันค่ะ
ม้าแคะ
เหยียบแม่เหยียบที่มัน
เหยียบอะไรพี่บีมนั่น ฮันเดสัน
ไม่ได้เหยียบ ไอ้ม้าแคะ
จริงๆ นะ เลือกอะไรเหรอมันมีแต่สีขาว
พี่บีม
ไม่สวย
โอ๊ยโอ๊ยซนหน่อย
เราจะไปดูม้าเต้นระบำ
ลาแล้วนะ
นี่ไงก้อนใหญ่ เอาไปใส่ต้นไม้คือขี้กระต่ายไปใส่ต้นไม้
ดมขี้ม้านี่ เขียวหมดเลยไม่ใช่
ลีโอฟรีไฟ
อุ้ยถ่ายตั้งนานลืมกดอีกแล้ว
เอ้า
โอ้หอมพูดตั้งนาน
เห็นไหมใจเขียวก็จี
ฮะ
ไม่ใช่ก็จีเหรอ
อย่ายึดเขียวก็สี
จินเจียยู่
กินหัวเฉย
关系国能多少个？喂喂喂喂，20个别我，是吗？
อันนี้ลูกหมอน อุ้ยตกใจหมดเลย
มันทำอะไร
มันหายใจ
หายใจแหง ตกใจหมดเลยหมาหาย
ของมีมาก็จะเยอะหน่อย
อันนี้ก็มา
มันพูดภาษาข้าวหอมข้าวหอมพูดอะไรใส่
อินเดีย
ระวังรถนะดูรถด้วย อันนี้แผนที่ใครจะไปไหนใครจะไปทางไหน ใครจะไปเข้าห้องน้ำ
ทางไหน
เราจะไปดูว่าตรงนี้หมาใหญ่ยังอยู่หรือเปล่านะ อุ้ยชะมดเขา หมาใหญ่ยังอยู่เหมือนเดิม หมาใหญ่ขี้ร้อน หมาใหญ่ขี้ร้อนเปิดพัดลมให้มันนะคะ
หมา
สวยมาก
น่ากลัวน่ากลัวเลย
คิดถึงบ้าน
เป็นมา
ใช้บิลี
โอ้โอ้ร้องอีกร้องโอ
ตัวนี้ไม่มีพัดลม
้
อุ้ยตัวนี้น่ารัก ตัวนี้สวย
ตัวนี้มีเหรอ มันไม่มีแอร์ให้มัน
ร้อน
ติดแอร์ให้มันนะ เลี้ยงเฉยๆไม่ได้นะคะ
ไปจับเดี๋ยวมันงับ
กระจกมันสกปรก
ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน นี่มันเปิดได้นี่ระวังมันจะ
หมาพี่อุจุน อันนี้เปิดได้ เหมือนหมาพี่อุจุน
ระวังอย่าไปเปิดนะเดี๋ยวมันออกมางับบอก
อ้อยน่ารักว่ะ
ยิ้มหวาน ทำตาโตใส่อีก
เมื่อกี้ทำตาสวดใส่
อุ้ยนั่นเอ้ยนั่นตัวน้อยๆ
แม่ตัวนี้น้อย
เอ้ยนอน
ดูกระต่ายก่อนนะแม่พาไป
มีแต่สีขาวที่เขาออกไปขายสีอื่นก็ไม่มี อุ้ยอุ้ยอุ้ยวิ่งแล้ววิ่งแล้ว
เขาล้างคอกเลย
บอกยายหน่อยกระต่ายทำอะไร ไอ้ไอ้ไอ้น้ำอ้อย มันนอน
กระ
น้ำอ้อยกินน้ำอุ่น
ไป
น้ำอุ่นมันกัดกัน น้ำอุ่นกินน้ำอ้อยเหรอ
ลากระโดดกระโดดกระแป๊กกระแป๊กกระแป๊ก
อ้อยลูก
อุ้ย นี่ไงตัวมีสีทำไมเขาไม่เอาไปขายเขาเอาแต่ตัวสีขาวไปขายอ่ะ ยังได้ตัวมีสี
น้ำอุ่น ตัวนั้น
อุ้ยตัวเล็กน่ารัก
นี่ตัวนี้
ตัวข้างในอ่ะ
นี่ตัวเล็กอ่ะ
ไม่เอาตัวนี้ข้างอีตัวอันขาวนั่นสวยกว่าตัวนั้นอีกเห็นไหมนี่เห็นไหมนี่
น้ำอุ่น
น่ารักแต่เขาไม่ขาย
ฮะ
เราก็จะมาถามหวยกับนกแก้วอีกนะครั้งที่แล้วบอกไม่ถูกเลยนะ
สวัสดี
แก้ว
เลขออกอะไร
เลขออกอะไรแก้ววันนี้ไม่พูดเลยแก้ว
เฮ้ยใจเย็น
เฮ้ยเฮ้ยอยากได้โทรศัพท์เหรอ
หวัดดี หวัดดี
หวัดดีก่อนหวัดดี
สวัสดี
หวัดดีครับ
มันจะรอพูดตอนให้มัน
หวัดดีครับหวัดดีครับ ฟังวันนี้ทำไมไม่พูดวะ
เออ
ทุกวันนะพูดเก่งมากเลย
มันกำลังฟังดูท่ามันดิ
ลุงลิง
บอกหวยดิ บอกหวยดิครั้งที่แล้วน่ะโดนกินไปเยอะเลย
ฉันต้องทำแบบนี้
เลขออกอะไร
อุ้ยตามัน
เลขออกอะไร
ตามันหุบ
เลขออกอะไร
มันทำตามค่ะ
หกหกหกใช่ไหมหกใช่ไหมหก
เลขออกอะไร
เออ
บอกหวยดิเร็วเร็วงวดที่แล้วโดนกินไปเยอะ
ศูนย์เหรอ ศูนย์เหรอ เฮ้ยศูนย์เหรอ
อยากเลี้ยงนก
หมายถึงมันหมายถึงว่ากูศูนย์มึงเดียว
เฮ้ย
พอแล้วมันบอกว่าพอแล้ว
พอจะไปแล้วบอกเอาไหม
บ๊ายบาย
ไปแล้วนะ
บ๊ายบายเพื่อน เพื่อนแก้ว
ไปแล้วนะ พอจะไปแล้วเลี่ย
คำแก้ว
พอพูดด้วยแล้วไม่พูด
สารวัตร
แก้ว
เออ
แก้วจ้าแก้ว
แก้วจ๋า
เลขออกอะไร ไปแล้วนะ ไปแล้วไม่รอแล้วนะ
เฮ้ย
ไม่รอแล้วนะ
หวัดดี พอแล้ว
พอแล้วอะไรล่ะ
อย่างเดียว
บอกว่า เลขออกอะไร จะมาพอแล้วอะไรล่ะ
หยุดซื้อหวยบอก
พอแล้วเหรอ
อุ้ย
ไม่พอ ไปแล้วนะ
แก้วจ๋าแก้วจ๋าชื่ออะไร
ไปแล้วนะ จะไปดูขี้ชะมดแล้ว
แม่อยากเล่นน้ำ น่าเห็นแสดง
<laughs> น้ำแห้งกระเด้งอันนี้ขี้ชะมดลา
ทำไมมดมันตัวใหญ่
หาดสวนหินอันนั้น <laughs> พอมาแล้วเสียงดังเนาะ
เอาเหมือนหมาเลย
อีเห็น
อันนี้อีเห็นข้างลาย มีอีเห็นสองตัว <laughs> ที่เราเห็นอยู่ตอนนี้
แก้วมันเห็น
อีเห็นข้างลาย
เราก็คุยกับนายแล้วนกแก้ว
นายพูดเยอะ
นายพูดแต่พอแล้ว
แต่พอแล้ว พอเรามาแล้วเสียงดัง อันนี้นะคะ ใครไม่เคยเห็นต้นกาแฟสดเป็นอย่างนี้ ต้นกาแฟสด อันนี้ลูกมัน กาแฟ นี่ไร่กาแฟเราต้องมาดูกาแฟนะคะ อย่าไปดูสัตว์ เพราะว่าเรามาไล่กาแฟ
พอแล้ว
ไร่กาแฟขี้ชะมด
มันรำคาญ
สวนกาแฟต้นนี้ แถวนี้น่าจะเพี้ยเยอะ ใบเลยขึ้นลา
ดีเมื่อยเหรอแค่นี้ก็เมื่อยแล้ว
ดูขั้นตอน
นั่นแหละคนไม่ออกกำลังกาย
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้ว พอแล้ว นกแก้วมันบอก
ออกจากทางไก่เด็ดสัตว์
อันนี้จอมปลวก จอมปลวกตรงนี้ก็นานมากแล้ว เราก็จะขึ้นสะพานมาข้างบนก็จะมีสวนกล้วย
นะคะ
สวนกล้วยน้ำว้า ป่าปนไปด้วยไร่กาแฟ
ส่วนฝั่งนี้ก็คือกาแฟและนี่ก็กา
ฝั่งนี้ก็มีกาแฟต้นกาแฟเหมือนกัน ก็มีกล้วยน้ำว้าปลูกผสมผสาน
พอแล้ว
บนหลังคานี่ก็จะเป็นฟักข้าว แต่ฟักข้าวมีบ้างไม่มีบ้าง อ้าว มีตำลึงด้วย ตอนนั้นนะเคยเห็นฟักข้าว
ตอนนี้ เรากำลังเดินไป ตรงนู้นนะคะ เรากำลังจะเดิน
สวนกาแฟ
ไปนะคะ ตามมาค่ะ
ไปตามผู้บรรยายของเราไป ตัวน้อยๆ <laughs> ตูดบิดตูดเบี้ยว ตูดเป็นอะไรคะ
พี่ค่ะ
<laughs> นึกว่าขี้กะขึ้น <laughs> ขี้กระตือก <laughs> คนขี้กระตือกกำลังเดินไป โอ้ยตกใจหมดเลยค่ะ
เป็นคนสวยที่สุดในโลก ว้าย
แสดงว่าฟักข้าวนี่มันตายแล้วมั้ง อันนี้เป็นต้นอะไร
ตอนนี้
ตอนนั้นเราเคยเห็นมันลูกมัน เป็นฟักข้าวนะคะ แต่นี้ใช่หรือเปล่าไม่รู้
ตอนนี้เราเจอกับ
ตอนนี้เราก็มาดูกับนกยูง
นกยูง
นกยุง ยุงรำแพนหางแบนๆกีดกราย
แม่
ขนเขียวลายนะมันฟัง
นี่แหละเพลงนี้ครูให้หนู
แรระยับจับตา นั่น
อุ้ยนกบินได้
จมอะไรคนละร้องเพลงเพราะเพราะ
อุ้ยเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย
<laughs> นกยุง ยุงไม่ลำแพนเลย ทำไมถ่ายมองไม่เห็นเลย มันย้อนแสงนะคะ เลยมองไม่เห็น มองไม่ค่อยเห็น โทรศัพท์หล่นไปนี่ยุ่งเลย
ไม่ยุ่งหรอก แต่มัน
เพราะว่าขี้เกียจลงไปเก็บไง ไม่ค่อยเห็นค่ะ
ทำไมมันไม่กี่หางออกมา
ทำไมมันไม่เห็น
เฮ้ย
ตัวเมียจะหางสั้น ตัวเมียจะเป็นสีขาวๆ
พ่อต้องไปเป่าใส่นก พอแล้ว พอแล้ว
ต่อไปนี้สถานีต่อไปก็คือจะไปร้านกาแฟ แต่ตรงนี้ก็ จะมีที่บ่อเลี้ยงปลานิล
เขาไปเผาหมดแล้ว
ตอนนี้เดี๋ยว
ปลานิลไม่มีแล้วเหรอคะ
ไป
ตอนนั้นนะเรามาดูนะปลานิลจะมาเต็มเลย
เขาปล่อยน้ำ
ตอนนี้สงสัยเขาเอาไปไว้บ่ออื่น ตอนนี้เขากำลังจะบำบัดน้ำใหม่ ไม่มีเลย เราก็จะไป นั่งเล่นชิลๆร้านกาแฟ มารอบนึงแล้วคนขายไม่อยู่เมื่อกี้ หมามันเรียก ต้นกล้วยเยอะมากเลย
กล้วยนะคะทุกคน
ระวังตก นี่ไงเหลือแต่ลูกมันนี่เป็นฝูงเลย มองเห็นไหมเนี่ย เมื่อกี้นี่ลูกมันเป็นฝูงเข้าตัวใหญ่ออกหมดแล้วสงสัย
นี่ไงเต็มเลยนะคะ
เหลือแต่ตัวเล็ก นั่นไง <laughs> เหลือแต่ตัวเล็ก
เต็มเลยแต่ตัวเล็กนะคะ
ไหน
ทำไมแม่ก้มกล้องเลย
ลงมาดูสิ เอาก็ก้มก็กลัว กลัวตกน้ำเนาะ ถ่ายไม่ค่อยเห็นนะ เพราะว่าน้ำมันขุ่น
แต่มันก็ไม่มีอะไร
ไม่มีใครขายกาแฟแล้ว
งาน วันนี้พนักงานไม่อยู่ร้านกาแฟ เขาขายด้านหน้า เขาไปอยู่ด้านหน้าหมดแล้ว หอมมาทายกับขี้ชะมดแล้วนี่ <laughs> นี่มาดูขี้ชะมดนี่
รู้ เกะกะจะออก
เอาหอมหมดเล่นน้ำเลย
ไปเล่นทางอื่น
เล่นซา เทป สาพ่อเทป
ขี่อ้อมไปส่องเบิ่งเด้ ตรงนี้เขาก็กำลังทำตึกใหม่ ไม่รู้จะทำ ตึกขายอาหารหรือเปล่า นี่นะคะฮอดแล้วไร่กาแฟขี้ชะมด
เต็มหมดแล้วเนาะ ภาพกล้องก็
แถวนู้นเขาก็ทำ